สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะฮะในYouTube ของเรานะครับ BT Channel นะฮะวันนี้ฟุตบอล วันพฤหัสบดีครับมีกัลโช่เซเรียเตะน่าสนใจ2คู่นะครับนาโปลีลงสนามเจอซามพ์โดเรีย นะครับแล้วก็โตริโนลงสนามเจอลาซิโอบาร์เซโลนาเจอกาดิสในลาลิก้าสเปน นะครับ นี่ดูง่ายๆนี่ดู สายคล้องคอแบบเป็นอะไรฮะโรนัลโดรูนี่นะฮะ เดวิดเบคแฮมนี่อันนี้ได้จากโอลด์แทรฟฟอร์ดเรายังคงรักเหมือนเดิมแม้ว่ามันจะตามคาด <laughs> ตกรอบ แฟนแมนยูบอกอ๋อเพราะว่าต้องไปจับสลากเจอแมนซิตี้นี่เองเลยตกรอบก่อนนะไม่เกี่ยวเลยครับ โอ้เอาตัวสำรองลงแต่มันคือตัวจริงในสมัยก่อนน่ะนะ ตกรอบอ่ะ ก็เดี๋ยวไปตามหลังเกมก็ได้ใน TikTok ของผมแล้วกัน search หาชื่อผมได้ POPWERAPOL นะฮะใครยังไม่มี TikTok ก็ผมจะเอาไปบ่นวันละ 2-3 นาทีที่นู่น นะครับวันนี้คงเป็นเรื่องแมนยูแล้วเมื่อวานคุยเรื่องบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับอ่ะวันนี้เมื่อวานนี้ให้คำทำนายถูกของเชลซีใช่ไหมชนะแค่ลูกเดียว สุดท้ายเสมอเลยแล้วก็สเปอร์ผมให้เสมอก็เสมอ นะครับอาร์เซนอลก็ถล่ม สวัสดีคุณซุปเตอร์คุณเจตพิพัฒน์ คุณประกาศติ นะครับพี่มาเน่มาเม่พี่พิพัฒน์แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับพี่ปฐมาด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยแฟนแมนยูแพ้ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับตกรอบไปนะครับอ่ะวันนี้ไปเริ่มกันที่กัลโช่เซเรียอิตาลีครับมีเกมที่นาโปลีครับโอ้โหกำลังเล่นดีมากช่วงที่ผมชอบนาโปลีเล่นมากตั้งแต่เจอเลสเตอร์ดูตลอด นะนาโปลีวันนี้ออกไปเยือนซามพ์โดเรียครับตอนนี้อยู่ที่3ของตารางแล้วนะครับสำหรับทีมดังจากเมืองเนเปิลอยากไปเหมือนกันเห็นเขาว่าเมืองนี้สวยมากนะฮะที่อิตาลีนะครับ นาโปลีวันนี้ชนะแน่นอนเจอกับซามพ์โดเรียครับลาซามหยุดไม่อยู่แน่แม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับผมให้นาโปลีชนะ 2-0 เลย นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งฟุตบอลเซเรียอาเนี่ยเป็น โตริโน เจอกับลาซิโอครับ โตริโนหลังๆไม่ดีมากๆเลยนะฮะกระทิงหินสมัยก่อนผมชอบดูแกเล่นนะแต่ตอนนี้ฟอร์มตกมาเยอะมากส่วนลาซิโอเองวันนี้ออกเป็นทีมเยือนก็ไม่ง่ายครับ นะฮะเจอกระทิงหินในบ้านที่ตูรินนะครับผมให้ลาซิโอเฉือนโตริโนลูกหนึ่ง นะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนาไปเยือนกาดิสครับวันนี้บอกเลยฮะใครได้ดู TikTok เมื่อวานนี้บ้างผม ทำเรื่องโรนัลด์คูมันบาซ่าจะปลดแต่ว่าไม่กล้าปลดเพราะไม่มีเงินจ่ายนะครับไปดูย้อนหลังก็ได้ผมให้บาซ่าวันนี้ชนะกาดิส1ลูกไม่ถล่มเพราะฉะนั้นวันนี้กาดิสดีกว่า3คู่นี้ครับ ผมชอบลาซิโอผมชอบนาโปลีและผมชอบกาดิสไม่ใช่บาร์เซโลนาครับจัดไปคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วเดี๋ยวไปดูหลังเกมได้ใน TikTok แล้วกันวันนี้3คู่ใน BT Channel ของเราครับขอบคุณครับ